สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอู๊ดอีกครั้งแล้วนะคะ ในรายวิชาศิลปะ เราจะทำงานที่ได้เตรียมตัวกันไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรื่องอลูมิเนียมฟอยล์นะคะ งานที่เตรียมไว้คราวที่แล้ว คราวที่แล้วนะคะ ก็เป็นภาพสัตว์ประหลาดนะคะ การออกแบบสัตว์ประหลาดนี้เป็นจินตนาการที่ทุกคนได้ทำไว้นะคะครูอู๊ดได้ออกแบบไว้สองแบบ อีกแบบหนึ่งนะคะ อู๊ดได้ออกสองแบบ แต่ถ้านักเรียนได้ออกแบบไว้กี่แบบก็แล้วแต่ไม่เป็นไร นักเรียนเลือกเลือกเพียงแบบเดียวนะคะ ตอนนี้ของคุณครู คุณครูชอบชิ้นนี้ เดี๋ยวคุณครูจะเอาชิ้นนี้นะคะ ไปทำการสอนการออกแบบโดยการใช้ฟอยล์นะคะ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวนักเรียนก็เลือกเหมือนกับที่คุณครูเลือก อ่ะ คุณครูเลือกอันนี้ก่อนนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆหากระดาษฟอยล์ไว้แล้วหรือยังคะ หาแล้วใช่ไหมคะ หรือถ้าเด็กๆยังไม่ได้หาเลยหาไม่ได้ เอ่อ เด็กๆก็ทานขนมอ่ะ นักเรียนพอจะนึกออกไหมคะ ขนมพวกชิป พวกมันฝรั่ง พวกที่เป็นถุงๆที่นักเรียนซื้อมาน่ะ นักเรียนสามารถจะใช้ถุงอันนั้นน่ะแทนก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนยังไม่ได้ไปหากระดาษฟอยล์ พอนักเรียนได้ถุงขนมอันนั้นมาแล้วกระดาษฟอยล์เนี่ยต้องแผ่กระจายไป นักเรียนก็ใช้กรรไกรตัดแล้วก็แวออกนะคะ แล้วข้างในอ่ะมันจะคล้ายๆกับกระดาษฟอยล์เลยนะคะ นักเรียนลองดูถ้านักเรียนหากระดาษฟอยล์ไม่ได้นะคะ เออแต่ขอบอกว่างานที่จะปรากฏออกมาได้ดีพอสมควร ถ้าหาฟอยล์ได้ งานที่หนูจะทำส่งคุณครูนี้ มันก็น่าจะสวยกว่านะคะ แล้วก็ฟอยล์ที่นักเรียนหามาใช้นั้น ก็ที่เหลือไว้ก็เก็บไว้ในครัว ใช้งานต่อไปได้เช่นเดียวกันค่ะ มันก็ไม่เสียอะไรมากนะคะ จริงไหมคะอ่านักเรียนอยากทำหรือยังคะ ถ้าอยากทำ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปทำเลยนะคะ เด็กๆ เวลาเด็กๆจะตัดบนโต๊ะหรือตัดที่บ้านของเด็กๆนะคะ เด็กๆหาแผ่นรองมาซะก่อนนะคะเนี่ยนะคะ แผ่นรองเพื่อเวลาจะตัดจะได้ไม่โดนที่โต๊ะเก้าอี้หรือผ้าปูโต๊ะนะคะอ่ะเอาเอาภาพมาวาง รีดภาพให้เรียบๆอย่าให้งอ เสร็จแล้วเด็กๆก็นำฟอยล์นะคะ นำฟอยล์ที่เตรียมไว้เนี่ยแผ่ออกนะคะ กางออก กางออกเสร็จแล้วนำภาพวางไว้บนกระดาษฟอยล์ นะคะ ดังนี้ เสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องมีการตัดให้เท่ากับขอบ กระดาษ เอ สี่ ของเด็กๆกันนะคะ ตัดเลย เวลาตัดเด็กๆต้องให้ผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆ คอยช่วยด้วยนะคะ เด็กทำอะไรต้องระวังนะคะ เพราะเราใช้คัตเตอร์อยู่ ความรู้สึกว่า มันจะไม่หลุดเราก็ค่อยๆดึงดู เพราะว่าคุณครูก็กลัว เหมือนกัน เพราะว่าอาจจะพลาด นะค่อยๆตัด ความรู้สึกว่าจะไม่ขาด อ่ะ เริ่มขาดแล้วนะคะ หนักอีกหน่อย อ่ะ ได้แล้วนะคะ อ่า เราก็ตัด ครบหมดทุกมุมเท่าเดิมตัดออกนะคะ แล้วก็ตัดทุกมุม ตัดทุกมุมนะคะ มุมนี้ด้วยนะคะ ตัด อ่ะ เอาละ พอตัดเสร็จนะคะ เราก็จะได้ เราก็จะได้ กระดาษ ฟอยล์ที่เราตัดเท่ากับกระดาษ เอ สี่ นะคะ เด็กๆต้องสังเกตดูว่ามีด้านมัน กับด้านด้าน เอ่อ เราควรจะเอาด้านมันเนี่ยขึ้นข้างบน จะได้สวยนะคะ อันนี้ข้างล่างนี้ด้าน อันนี้มันนะคะ สังเกตดูงานจะได้สวย แล้วเด็กๆก็เอาภาพ สัตว์ประหลาดเนี่ย ที่เราวาดเนี่ยวางทับข้างบน แล้วต่อไปนี้ ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะจับไม่แน่นไม่แน่น ภาพจะขยื่นเวลาเราทำงาน เด็กๆก็หาสกอตเทปแปะมุมนี้มุมนี้ไว้ไม่ให้มันขยื่นนะคะ แต่คุณครู คิดว่าคุณครูไม่ต้องแปะก็ได้นะคะ แต่เด็กๆเอาล่ะ พอวางได้เรียบร้อยเสร็จเราก็เริ่มสเก็ตแบบเดิมนะคะ วาดรูปเดิมนะคะ ง่ายๆ เราก็กด แรงๆลงไปที่ รูปนะคะ กดตามแบบที่เราได้ทำไว้ พอเรากดแล้วเราก็ลองเช็คดูว่า เอ๊ะ ที่เราทำเนี่ย มันติดไหม เราก็เอามือเนี่ยจับลองดู อ้าว เห็นไหมคะเด็กๆ เป็นรอยละ ทีนี้เมื่อกี้เรากดแรงมากไป มันก็อาจจะเสียหาย เราก็เบามือหน่อย กด และเขียนแบบเดิม เอาแอบดูอีกนิดนึง เอาได้แล้วสวยงาม และเราก็กดแบบ แต่เราต้องจำว่าเรากดแบบ ไปด้านใดแล้ว งานจะได้ติดต่อกันสวยงาม อ่ะได้ เวลานักเรียนทำ นักเรียนต้องมีสมาธิ นิ่งๆนะคะ คุณครูก็ยังเฉี่ยวออกไปข้างๆ กด เราต้องจำ เส้นที่เราวาดไว้ว่าเรากดตรงด้านไหนไปแล้ว ตรงนี้เสร็จนะคะ ต่อไป มาตรงนี้ ลูกตาของสัตว์ประหลาดนี้ห้อยตรงเตง มาข้างล่างอีก ดวงตาสัตว์ประหลาดของคุณครูมีหลายตา เห็นไหมคะง่ายนะคะ เราก็กดไปตามรูปภาพที่เราได้สร้างไว้ งานชิ้นนี้เป็นงานที่ง่ายมาก มาถึงจมูก ไล่ไม่ถึงปากแล้วค่ะ อ้าว บางทีเราทำไปแล้วเราก็ลืม เราก็ไปขีดซ้ำก็ไม่เป็นไรนะคะ ดีกว่า เราไม่ได้ขีดไม่ได้ทำตามแบบ ซ้ำไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเราทำแล้วเราคิดว่า เอ๊ะ เราลืมตรงไหน เรากดให้แน่นๆนะ เราลองเปิดดูนะคะ ว่าติดไหม อ้าว ได้ทุกส่วนไหม อ้าว คุณครูมองเห็นแล้ว เส้นนี้ยังไม่ได้เขียนเลย ถ้าเรายกทีเดียวขึ้นไป เราก็จะ เสียรูปภาพเดิม อืม ได้ครบหมดทุกภาพแล้ว ทุกเส้นนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะ อ่ะ ทีนี้เอาออกได้ละ สวยงาม นี่ เราได้ภาพแล้ว เนี่ย เกิดจากการทำงานด้วยวัสดุอื่นที่ไม่ใช่กระดาษ เป็นกระดาษฟอยล์ นักเรียนเห็นไหมคะ เกิดความสวยงาม เดี๋ยวคุณครูจะเอาปากกาเมจิกลงให้ชัดอีกทีนะคะ เด็กๆดูนะคะ งานของเราก็เสร็จลงแล้ว แต่ว่ามันยังมองไม่ชัด คุณครูก็จะใช้ปากกานะคะ ใช้ปากกาหมึกสีเมจิกนี่แหละค่ะ สีใดก็ได้นะคะ เด็กๆ เราก็จะตัดเส้นให้มันเห็นชัดยิ่งขึ้น เห็นไหมคะ กระดาษฟอยล์อ่ะ นอกจากทำอาหารแล้ว เรายังมาทำงานศิลปะของเราได้อีกนะคะ เอาละ เราก็มาลงมือตัดเส้นที่เราได้ ให้เกิดความชัดเจนนะคะ และสวยงาม เราต้องค่อยๆ จะได้ได้รูปเดิมนะคะ อ่ะ อันนี้เราก็อาจจะไฮไลท์สีเลยนะคะนะคะอืม เด็กๆเวลาทำนะคะ เวลาเด็กๆจะเอาสีเมจิกลง เด็กๆก็ลองระบายดูที่กระดาษฟอยล์ กระดาษฟอยล์มันจะมีสองด้าน ด้านหนึ่งถ้าเด็กๆเอาสีเมจิกลงมันจะไม่ติด เราต้องใช้อีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านๆนะคะ แล้วก็จะติด อ่ะ เริ่มสวย แล้วเราก็จะขีดเส้นของทุกเส้นที่เราได้สร้างเข้าไว้ ด้วยสีเมจิก รูปภาพที่ทำขึ้นจะได้ชัดเจน สวยงาม เราจะค่อยๆทำลงไปทีละนิด ไม่งั้นภาพของเราจะไม่สวยนะคะ เพราะมือเนี่ย มือของเราเนี่ยจะไปโดนสีเมจิกที่เราทำ เราทำลงมาเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ เราไม่ต้องทำจนหมด เราค่อยๆไล่ลงมาทีละนิดเดียว เพื่อไม่ให้มือของเราเนี่ยไปโดนสีเมจิกเลอะเทอะ เราก็ค่อยไล่มา ไล่แบบลงมาเรื่อยๆ ให้พ้นมือของเรานะคะ เด็กๆเราเริ่มไฮไลท์ให้เห็นชัดขึ้น อย่าให้กระดาษฟอยล์ขยับเขยื้อนนะคะ เพราะเรากำลังลงสีอยู่ เดี๋ยวจะไม่สวย ระวังมือด้วยนะคะ อย่าให้มือไปโดน สีเมจิกที่เราวาดอยู่ คุณครูก็หลบอยู่เนี่ยค่ะ บางทีมันไม่ชัดเจน มันไม่สวยถูกใจ เราเพิ่ม เพิ่มความหนาได้นะคะ แล้วเรา จากการสร้างชิ้นงานนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ง่ายมากไหมคะ กับงานที่จะทำส่งคุณครู เรื่องราวของกิจกรรม Aluminum Foil Art ก็จบลงด้วยการทำงานที่ง่ายๆ อย่างที่นักเรียนได้เห็นนะคะ มีชิ้นเดียวไม่เหมือนใคร เพราะภาพจินตนาการของเด็กๆ ก็คงจะจินตนาการแตกต่างกันไปนะคะ วันนี้คุณครู ก็ขอตัวไปเตรียมเรื่องใหม่ๆ มาให้เด็กๆเรียนกันในคราวต่อไปนะคะ ขอให้เด็กๆมีสุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะคะ